เพิ่นจะเข้มกว่าครับก็จะเป็นออกสีดำๆ
อ๋อสีดำ
ครับ
แต่ตัวเมีย
ส่วน ตัวเมียก็จะเป็นสีออกเทาๆนะเนาะครับมันมันจะ
เท่าออกน้ำตาลเนาะ
น้ำตาลครับ มันจะออก
อืม
มองเห็นได้ชัดเจน
ครับผมอันนี้เนาะก็คือออกสีดำๆนี่ครับตัวผู้
ครับผม ครับ
อันคู่นี่นี่บอกได้บ่ครับซื้อมาจากไสราคาจักบาทเนาะซ้ำนี่
อ่า ถ้าจำบ่ผิดนะครับก็จะว่างหกหมื่นหกหมื่นขึ้นอยู่ครับ
หกหมื่นน้อยๆ
หกหมื่นกว่าบาทนะครับ
อืมครับ
จำ
เอาเพิ่นมาแต่ไสเนาะ
อ่ามา
ซื้อมาจากไส
จากโคราชเนี่ยครับผม
อ๋อโคราชอยู่นี่มีสองตัวเนาะ
ครับผม
เพิ่นไข่ไปครับนี่คู่นี่
ใช่แล้วครับ เข้าตู้ฟักอยู่ประมาณหกเจ็ดใบครับผม
เจ็ดใบเนาะอืมครับก็คงจะเป็นฟาร์มอยู่หม่องนี้พิกัดหม่องไหนเนาะครับน้องเสกบอกพี่น้องเนี่ย
ครับ อ่าอยู่บ้านสมสนุกครับ
สมสนุก
อ่าหาหาแยก อ่าทางไปบ้าน โคกกลางบ้านรูปครับอยู่หาแยก
อยู่หาแยก
ครับผม
ออกมาทางเบียงเบียงหน่อยหนึงออกซ้ายเนาะ
อ่าเขาเลี้ยวมานี่ก็จะเป็นทางไปบ้านของโดนหนองกองครับผมก็อยู่หาแยก
อืมครับพี่น้อง ถ้าเจ้าเพิ่นอยากเข้ามาชมนี่